นี่ก็พอกินละมั้งสองอย่างนี่
ไม่พอหรอก ซื้ออีกสักถุงหนึ่งไป
โอ้ กินกันหมดบ่
สวัสดีครับ
กลัวกินกันไม่หมด
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ไป พี่เปิดประตูให้ด้วย เออ วู้ เปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูให้ด้วย มันเปิดไม่ได้ <laughs> จะไปบุรีรัมย์ก็ไม่ได้ไปครับพอดีลูกค้ามาดูเจ้าเมษาครับไหน โอ้อยู่นู่นยืนอยู่นู่น สวัสดีครับ ลองดูเลยครับ ขับดูเลย ฮะ อะไรนะ ขับเลย มาจากไหนนี่ สุรินทร์ ที่บ้านอะไร
อยู่สนมครับอยู่สนม
อ๋อ ลองเลยผมเช็คแล้วเมื่อเช้าเดี๋ยวผมกวาดขี้ตมเล่นมันนี้ ครับ ไปบอกแกหน่อยไปเปิดแอร์ตรงไหน มาจากสนมครับ ไปดูที่ไหนมาบ้างนี่
ยังไม่ได้ไปเลยวันนี้เพิ่งมานี่แหละ
เนี่ย
ครับ
อ๋อ นึกว่าไปลองที่ไหนมาบ้างแล้ว สนม ผูกแค้นอะไรเป็น แต่งงานใหม่ป่ะ
แต่งงานใหม่
ฮะ
แต่งงานใหม่
นะ
ครับ
โอ้ลูกชายดิ ท่านี้มันตัดไฟฟ้าแล้วแต่ระบบมันดี
ตกแรงๆเลยจะพลาดแรงๆตกแรงๆตกแรง
ไอ้ผมไม่ถูกป่ะ
โคมาสู่เหรอ ขับแบบไหน
ครับผม
สับให้แกหน่อย ไม่ต้องสับเลย แสดงว่ามีโคมาสุบ่ ฮะ
ตะกอนเล่นโคมาสู
รุ่นไหนรุ่น5บ่
รุ่น เป็นของน้องสาวรุ่น5รุ่น1รุ่น5
อ๋อ
เขาก็มาออกไอ้ มักพี ไอ้มักพีแล้วก็มาออก ไอ้มักไฟ
บ่
รุ่นใหม่200
ขายได้บ่
ยัง
ปลั๊กไฟนะ
ทำงานอยู่
อ๋อ
วิ่งงานอยู่แต่ไม่ได้วิ่งกับเขา
บ่
ครับเพราะว่ามัน จะมาดูรถเลยไม่ได้วิ่ง
อ๋อวิ่งงานอยู่
ครับ วิ่งปากบ่อเลยไม่อยากวิ่งรถมัน
มาร์คไฟ200ซุปเปอร์เหรอ
อ๋อซุปเปอร์
หรือธรรมดา อ๋อซุปเปอร์
เลขสุดเรื่องไงเครื่องไง
ยัง <laughs> เร่งเบาๆดูอะแรงไม่แรง
แถวบ้านฝนไม่ตกนะ
ไม่ตกเหรอ
พอดินลายๆเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้ตกดีมากเลยอ่ะ ผมเพิ่งใส่ control ไป สปริงอ่อนอ่ะสปริงเบาอ่ะ ขับดีมากเลยเบา
อ๋อดูอยู่
เบาวิวเลยอ่ะ ขับไม่เมื่อยมือเลยแหละ ถ้าคนขับ
มาไอไฟฟ้าตัดเองหรือว่าเขาตัดมา
เขาตัดมาแล้วครับ ผมว่าเบากว่ามาร์คไฟอีกอ่ะ เนี่ยเร่งเครื่องเบาๆครับ
น่าจะยังไม่
คนเขาเคยเล่นแมคโครแล้วเขาจะรู้ครับ ถ้าคนไม่เคยเล่นจะไม่รู้
ยังไม่สุดแล้วใช่ไหม
ยัง เออนี่ละ พี่เปิดแอร์ให้แกยัง ผมว่าจะไปบุรีรัมย์ไปเอาทะเบียนเจ้าซุปเปอร์เกต ไปถึงประโคนชัยแล้วครับ ก็เลยต้องกลับมาด่วนเลยครับเพราะว่า เขามาดูเจ้าเมษาครับ เลยยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้สภาพนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ขับเป็นป่ะนี่ ปกติทำงานอะไรลูกชายอ่ะ
ไม่ได้ทำงานขับรถ
ฮะ
ดับ
ขับรถดำป่ะ อ๋อ
ขับมาตั้งแต่อยู่ป.3 เนาะ
เนี่ย โอ้
แมคโครไม่เท่าไหร่เราไม่ค่อยได้ขึ้น
อ๋อแมคโครไม่ค่อยได้ขึ้น
ก็ขับได้ ทำไมมันล้มไหมมันล้มนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย ครับ ครับผม เดี๋ยวไปถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง โลครับ ครับผม ครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะผม ติดไอ้ลูกค้ามาดูรถอยู่ ครับผม อ่ะดูอะไร มันหยดตรงไหน สายหรือเปล่า
สงสัยจะ นี่แหละ
อ๋อ โอลิง น่าจะเป็นโอลิงหรือสายนี่แหละ ไม่โอลิงก็สายเนาะ
สาย
เดี๋ยวถามคนขับดูว่าเป็นยังไง control เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง control เบาไหม
พอครับพอมากเลย
เบามากเลยใช่ไหม โอเคครับ ผมบอกเลยว่าเบามากเลย ผมว่าเบากว่าเท่า140เลยอ่ะ กล้าบอกเลยว่าเบา ขับดีด้วย control เบาปุ๊บมันจะขับดีเลย มันจะไปแบบสบายมือเลยอ่ะ มันไม่เมื่อยมือครับ ขับเบามือดีไหม ฮะ นิ่มเนาะ เบา ไม่มีควัน ไม่มีโหลด นี่เร่งเครื่องยังน้อยนะ ปกติมันต้องเร่งได้เยอะกว่านี้แต่เจ้าของเดิมเขาตั้งมาแค่นี้ไงเขาไม่ให้เร่งแรงไง เคยขับแม็กไฟไหม
ไม่ครับขับแต่200
200แม็กไฟแหละ อันนี้เบากว่าไหม control อะ เบากว่าเนาะ เพิ่งเปลี่ยนสปริงเมื่อวานเอง ถ้าได้ขับแล้วผมบอกเลยว่าไม่เมื่อยมือครับ ของเดิมนี่ที่ติดรถมานี่อู้ มัน แข็งอ่ะ พอเราขับนานๆไปมันเมื่อยแขนใช่ ตัวนี้มันขับได้ทั้งวันเลยอ่ะมือเดียวไอ้จับอย่างนี้ยังขับได้เลยอ่ะ กระดิกสบายเลยอ่ะ พอ control มันเบาปุ๊บมันขับมันสบายเลย ถือว่าเร็วอยู่นะ นี่ลองเอวครับลองเอว มีนิดหน่อยครับ โอ้โอ้ แรงแรงแรง ดูฝั่งนี้ดีกว่าไหม มีไฮดรอลิกมันรั่วอยู่ที่หนึ่ง อันนี้พ่อลองเองครับเมื่อกี้ลูกชายครับ ลองปั่นตัวเดินตัวนี้จะเป็นซีเรียนสูงไอตัวคันโยกตัวเดินมันจะเบามาก ถ้าเป็นซีเรียนต่ำคันโยกตัวเดินมันจะเป็นระบบสายครับ สายมาแล้วก็มาเข้าตูดแพเป็นสายสลิง มันจะฝืดนิดหน่อย โซ่ใหม่นะครับ โซ่เปลี่ยนมาใหม่ๆนะ ยังไม่ได้ไปลุยงานเลย โซ่ใหม่ๆเลยยังไม่ได้ลุยงานเลยนะเนี่ย
ได้เสียงโคตร
เนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ ทุกเกือบหลายคันเลยที่ผมเห็นอ่ะแต่ถ้าสีเหลืองไม่เป็นไรนะ อันนี้มันไม่ใช่สีเหลือง
โอเค
เป็นยังไง
มันถึงใจนะ
เบาไหม
กระเป๋า
control เบาเนาะ ขับสบายมือเลยอ่ะ เนียนอยู่ขนาดนี้ใส่เป็นซิมอีก โอ้หายากสภาพนี่รถ ซีเลียนสูงด้วย ซีเลียนสูงจัดเลยรถคันนี้10,000 กว่า มันต่ำมันหก
โอ้
ครับ ผมก็เตะกะมากเลยไอ้ที่เติมน้ำมันเนี่ยเกะกะสายตาผมดิ แต่มันก็ว่าง่ายเนอะเขาว่าง่าย
ตัดทิ้งก็ได้
ไม่ ดึงออกก็ออกแล้วเขาใส่ซีเมนต์เหล็กเฉยๆ
บ่ อ๋อซิลิโคน
ซีเมนต์เหล็กเราโยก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 ก็ออกแล้ว
อ๋อซีเมนต์เหล็ก
ครับ
ต้องหาฝาเหมือนเดิมแหละ
ครับ
ต้องหาฝาใหม่
หาฝาเดิม ล็อกได้
ตรงนี้มันเป็นอะไรเขาติดสเปรย์อะไรไว้
ตัวไหนครับ
ไปส่งใช่ไหม พี่ไปส่งใช่ไหมพี่ไปส่งใช่ไหม
ต่อมาเลยครับต่อมาเลย ฮะ
ต้องไปส่งเรื่องอะไรเนี่ยพี่ไปส่งใช่ไหม
อ๋อก็มีค่าขนส่งอยู่
อันนี้หนูต่อนี่รวมค่าขนส่งไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ลองคุยมาดู
หนูวันนี้ได้เลยไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าจะดูเลิกดูยาม
อะ เอาวันไหนแล้วแต่ ถามเจ้าของเลยครับเอาวันไหนครับ
หรือจะดูเลิกดูยามหรือจะยังไงหรือจะเอาไปเลย
เอาไปเลยก็ได้ครับ โอเค เจ้าเมษา
เอาพี่พุทธเร็วมาขับก่อนเดี๋ยวแม่ลอง
เออ
มาจับก่อนเร็ว มาเลยครับผมจะไปแล้วเดี๋ยวแม่ลองอีกนะ
เจ้าเมษาจะไปอยู่สนมครับพี่น้อง
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาล่าตัวพฤษภาเดี๋ยว
ฮะ
ล่าตัวพฤษภา
พฤษภาป่ะ
ตามหาพฤษภา
อืม
เขาว่านิ่มไหม
ไปเดี๋ยว โอ้อย่างนี้เลย
นี่เลย ก็คนลองกับติดใจเลย
ติดใจ ถ้าผมยังไม่เปลี่ยนสปริงอ่ะเขาไม่ติดใจหรอก
มาลองกอสปริงใหม่เนี่ยเร็ว
เออ
มาลองสปริงใหม่เนี่ย แล้วไปสับ control ที่พุทธก่อน
ไปถึง22
อ๋อยังไม่แต่งบ่
แต่งแล้วจ้ะ
แต่งแล้ว ถ้างั้นผมจะขอตัวไปก่อนนะ ผมจะไปบุรีรัมย์
เดี๋ยวโทรหาพี่เขาแล้วกัน
ครับ
มาจงมาจำยังไงไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ครับ
จ่ายทีเดียวเลย
ไม่ต้อง
ตามนั้นค่ะ
ครับ ผมจะไปเอาทะเบียนด้วย
วันนี้วันที่
วันที่
วันนี้
20 หรือ21 21
วันนี้21
ได้วันที่เท่าไหร่วันที่22
ได้ถึง22เอาพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้เนาะ
ตอนเช้าไปส่งเลย
ครับ ครับครับ ได้ครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ ครับ ผมจะไปเอาทะเบียนรถ12ล้อ มาพี่มา เร็ว โอเคครับ เจ้าเมษาจะไปอยู่สนมนะครับ เรียบร้อย สวัสดีครับผม